ครูอ็อดขวามือ Singdam อ.อุกฤษพิกัด 113 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือคู่มวยปัญหาครับชกเสร็จแล้วนี่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองชนะก็มีเหตุการณ์วิพากษ์วิจารณ์กันน่าดูเป็นเหตุให้กรรมการนั้นต้องพักการห้ามมวยเป็นเวลาถึง2 สัปดาห์ มวยเขาชกกันยังไงครับกรรมการถึงเดือดร้อนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่คือไฟต์สุดท้ายของ แสนไกรศิษย์ครูอ็อดครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เด่นทักษิณเกียรติรัฐพลในยกที่1เมื่อวันที่24 มกราคมครับ ดูนะครับ รัวเป็นชุดๆแหมนกกระจอกยังไม่ทันจิบน้ำครับไปซะแล้ว และไฟต์สุดท้ายของ Singdam อ.อุกฤษครับสวมกางเกงสีแดงกับเด่นทักษิณเหมือนกัน เมื่อวันอังคารที่31 ธันวาคมปีที่แล้วครับ ชกกันดุเดือดถึงใจอย่างยิ่งจบแล้วก็เสมอกันครับ เสมอกัน และไฟถัดมาทั้งคู่ครับแสนไกลกับ Singdam โคจรมาพบกันที่เวทีลุมพินีครับ14 กุมภาพันธ์ ขึ้นมานั้นผู้ชมให้แสนไกลคนสวมกางเกงสีจางตัวเตี้ยกว่านี่ครับได้เปรียบเกือบ1 เท่าตัวเพราะว่าชื่อชั้นกระดูกกันเหนือกว่าเยอะครับ เคยเป็นอดีตแชมเปี้ยนรุ่น118 ปอนด์มาแล้ว แต่ว่า Singdam ก็สดเหลือหลายในครูอ็อดครับภูมิพิชัยหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการของแสนไกล คนที่ตัวเตี้ยกว่าครับแสนไกลนั้นสูง163 Singdam นั้นสูง170บังไว้แล้วก็ยกบังแล้วก็ออกแข้ง แสนไกลนั้นชกบัวใหญ่โคราชนะครับส่วน Singdam นั้นนักชกจาก อำเภอแกลงจังหวัดระยองปีนี้อายุยังไม่เต็ม18นะครับ Singdam แสนไกลนั้น19แล้ว แสนไกลนั้นค่าตัวสูงสุด 120,000ครับ มีเงินเก็บถึง 200,000ครับมอเตอร์ไซค์1คันทอง5 บาท Singdam สูงสุด 80,000 ทอง15 บาทครับมอเตอร์ไซค์1คันเงินอีกต่างหากมวยค่าตัวเยอะๆนี่แหมเงินเก็บสมบัตินี่มากครับ กรรมการบนเวทีวันนี้เป็น พันตรีชัยวัฒน์จิเนรวัฒน์นี่ขุนศึกน้อยไพรอนันต์ครับมาเชียร์ Singdam ค่ายเดียวกันครับค่ายของเจเชนนะจ๊ะ เขี่ยข้างล่างฉายาของ Singdam คือแข้งซ้ายทลายโลกเพราะว่า ซ้ายกันหนักเหลือเกินแล้วครับแล้วเตะได้แรงเร็ว วางขวาแลกกับซ้าย มาเอาแล้วครับมาเป็นชุดๆหมดยกที่2ดูภาพช้าครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับว่ามวยคู่นี้ชกกันยังไงครับกรรมการถึงถูกสั่งพักงานมาลูกนี้เล่นท้ายทอยซะแล้วแสนไกล หมดยกที่สองก็ยังเหมือนเดิมครับสถานการณ์ของแสนไกลได้เปรียบครับเกือบหนึ่งเท่าตัวครูอ็อดก็มาสอนแสนไกล นี่วิชิตไพรนั้นครับฉลามขาว มาสอนครับ ให้มีล่อหลอกล่อหลอก ผู้ชมนั่นครับวันนั้นเพราะว่าคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่คู่หนึ่งทีเดียว ยกที่สาม ชมกันต่อครับกางเกงสีจางที่มีคลิปทองนะครับได้เปรียบเกือบหนึ่งเท่าตัวชื่อชั้นดีกว่าชมกันต่อครับมวยคู่นี้เป็นคู่มวยดูเดือดประจำสัปดาห์นี้ของ VO Whisky Thai Sky Scott ชกเสร็จแล้วก็มีปัญหา ขยับขยับเข้าไป ยึกยักล่อหลอก ก็ยังไม่ทำอะไรกันมากครับวางแข้งก็ติดเข่า แสนไกลนั้นเตี้ยกว่า7 เซนติเมตรนะครับ มามีอัปเปอร์คัต แต่ว่าสิงห์ดำไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับอาชีพของแกนั้นแข้งซ้ายครับมวยเตะเอาแล้วครับพูดปั๊บเตะปุ๊บเลย กลัวจะไม่เชื่อว่ามวยแข้งซ้าย นี่ครับวางซ้ายแล้วฉายาคือซ้ายทลายโลกครับแข้งซ้ายทลายโลก บางมาจะออกแข้งซ้ายโดนถีบเกือบจะเป็นยวนทอดแหไหมล่ะ มามีหมัดนำด้วยนะครับหมัดให้คู่ต่อสู้กังวล ขยับขยับเข้าไป เจอแข้งขวาทีหนึ่ง แสนไกลนั้นถือว่าเป็นสุดยอดจังหวะฝีมือเลยครับ วางแข้งไม่แรงแม่พอเตะขวาแล้วต้องถีบยันขาซ้ายไว้นะครับเพราะว่าแข้งซ้ายของสิงห์ดำนั้นจัดเอาแล้วครับสาดมาแล้วครับ กองเชียร์ก็โอ้โหโอ้โหเป็นจังหวะให้เข้าหูกรรมการ นักมวยนั้นต้องพยายามออกอาวุธให้เข้าตากองเชียร์ต้องตะโกนให้เข้าหู นี่ครับพอ สิงห์ดำออกแข้งทีก็โอ้โหโอ้โห สิงห์ดำนี่มวยห้าวนะครับ ขยับขยับเข้าไปวางซ้ายเอาแล้วครับ เดินตลอดเป็นมวยไม่ค่อยชอบถอยหลังครับ แสนไกลก็โอ้โหแหมลูกนี้เกือบข้านคอไปแล้วมั้งล่ะเผลอไม่ได้ครับแสนไกลนี่อดีตแชมเปี้ยน เอาแล้วครับโต้กันแล้ว ชิงจังหวะกับซ้ายกับขวานี่พอหันหน้าเข้าหากันนี่กลายเป็นข้างเดียวกันนะครับใครออกก่อนก็ได้เปรียบ ดูครับ ซ้ายทลายโลก ทำงานแม่เจ๊เชน ผู้ชายนะครับเจ๊เชน ผู้ชายนะครับเจ๊เชนยังเป็นโสดแต่ว่าวงการเรียกเจ๊เชนเพราะว่าแกกระตุ้งกระติ้งน่ารักน่าเอ็นดู เจ๊เชนนั้นเป็นผู้จัดการของสิงห์ดำครับกางเกงสีน้ำเงิน แม่ พอออกแข้งประทับใจเจเข้าตาเจอ้าวแล้วเกือบเลยแล้วแหมเกือบยวนทอดแหไหมล่ะ แม่ ออกอาวุธถูกใจเจเข้าตาเจเจก็ยิ้ม ถีบรบกวนเอาไว้ มวยจังหวะฝีมือครับ แสนไกลนี่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับแกถีบยันยกบังไว้ อย่าผลีผลามครับยกบังแล้วมีโต้แม่มาสิงห์ดำไปแรงครับดูครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย หมดยกที่3ยกนี้สิงห์ดำขยันครับแล้วออกอาวุธได้เข้าดีเหลือเกินครับ ดูครับแข้งซ้ายทลายโลกทำงานแล้ว มาแล้ว ว่า3 ดอก แล้วดูครับมีหมัดวางแข้งโดนโต้ก็โต้คืน ดูครับไม่ลดละ ยกนี้สิงห์ดำทำดีครับสถานการณ์พลิกกลับแล้วนะครับจากเป็นรองเกือบ1 เท่าตัวพลิกมาได้เปรียบนิดเดียวครับเอาแล้วครับคุณบี้บางลี่ คุณบี้บางลี่มาติวเข้มครับแสนไกลศิษย์ครูอ็อด มวยคู่ขี้แล้วนะครับขณะนี้สถานการณ์พลิกกลับแล้วนะครับเป็นสิงห์ดำได้เปรียบนิดหนึ่ง ยกที่4ชมกันต่อ มวยจังหวะฝีมือครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้นี่ กรรมการเดือดร้อนครับชกเสร็จแล้วนี่เรียกว่าตัดสินค้านสายตาผู้ชมเห็นกันคนละอย่างครับ ผู้ชมกับกรรมการนั้นเห็นไม่เหมือนกันกรรมการก็เลยเดือดร้อนครับต้องพักการห้ามไป2 สัปดาห์ นี่เป็นกรรมการหมายเลข1ของเวทีลุมพินีนะครับและบ่อยครั้งครับที่ได้รับการยกย่องให้เป็นกรรมการหมายเลข1ของเมืองไทย พันตรีชัยวัฒน์จิเนรวัฒน์ ขยับขยับเข้าไปอีกแล้วครับยกที่4ครับสิงห์ดำ แข้งซ้ายแกนี่ออกเร็วเอาอีกแล้วครับพูดปุ๊บออกปั๊บ แสนไกลก็พลิ้วแล้วครับวางแข้ง แม่แต่เตี้ยเข้าลำบากเอาแล้วครับพยายามโต้เอาแล้วครับถีบ ป้องกันตัวไว้ด้วย ครูอ็อดครับตะโกนสอนแล้ว มวยคู่นี้นะครับชกเสร็จแล้วนี่เกิดปัญหาเอาแล้วครับ เตะและคำรามด้วยครับแสนไกล ถีบยันเอาไว้ ชกเสร็จแล้วเป็นปัญหาครับเอาแล้วครับดันแล้วก็ออกแข้ง วันศุกร์ที่6 มีนาคมเลยได้ล้างตากันใหม่ครับ ในรายการศึกของจปร7ครับมวยการกุศลนะครับคู่เอกเป็นแซมสั้นหลังสวนศุกร์นี้แหละครับเอาแล้วครับแม่แสนไกลต่อยซ้ายและเตะซ้ายครับ แม่มีหมัดมีแข้ง แกมีลูกขยันครับ กองเชียร์ชอบใจมาก วางแข้งไม่เข้าเขี่ยล่างขึ้นบน ว่าวันนี้สิงห์ดำ ออกเอาอาวุธนี่ค่อนข้างขยันครับ มีหมัดมี เอาแล้วครับยังจะมีเข่าดันฟันศอกเตะมา โอ้โหมีลูกขยันครับ รูปมวยอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่ามีลูกขยันแล้วก็ออกได้เนื้อทีเดียวครับ วางแข้งทีหนึ่ง เตะไม่ค่อยเข้าครับต้องขย่งเตะแสนไกล ขยับขยับเข้าไปหา วางแข้ง ขยับเมาแล้วครับ รูปมวยของสิงห์ดำค่อนข้างจะรุ่มร่ามไปนิดนึงครับเอาละครับมามีฮุกขวาด้วยครับ ว่าเตะซ้ายแล้วฮุกขวา วันนี้มาแปลกนะครับสิงห์ดำนี่สงสัยเตรียมตัวมาดีไม่ใช่ออกแข้งอย่างเดียวครับเผลอแกก็ออกหมัดให้คู่ต่อสู้กังวลดูครับมาโดนแล้วไถไม่ได้ครับ ว่าสิงห์ดำ ขยันแต่ว่า รูปมวยไม่สวยครับออกอาวุธไม่สวย ถ้าพูดถึงความงดงามแล้วก็อยู่ที่แสนไกล มวยนี่บางทีเขาให้คะแนนให้ ลีลาให้ความงดงามนะครับ อ้าวครับแหมลูกนี้เตะลมเข้าไปเต็มเปาเลยครับ หมดยกที่สี่ ดูยกนี้สิงห์ดำแม้ว่าจะรุ่มร่ามหน่อยครับออกอาวุธรุ่มร่ามหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ขยันแหมลูกนี้จิ้มหน้าเลยครับ แสนไกลนั้นเล่นฉาบฉวย กรรมการพยายามงัดมือว่าอย่าจับเชือก มาดูครับขยับทำท่าจะเตะกลายเป็นต่อยต่อยเป็นเตะครับสิงห์ดำวันนี้มาแปลก มาให้คู่ต่อสู้งงครับขยับล่อหลอกครับวางแข้ง มีฮุกขวาครับลูกนี้สวยนะครับ แสนไกลก็เตะไปร้องอ้าอ้าไปด้วยครับอ้าปากหวอทีเดียว หมดยกที่สี่ครับสถานการณ์พลิกกลับไปใหญ่แล้วครับเป็นสิงห์ดำได้เปรียบ5เท่าตัวครับครูออดเครียดแล้ว บอกให้ สาดแข้งออกไปด้วยครับต่อยแล้วสาดแข้งตามไปด้วยครับ5เท่าตัวครับสิงห์ดำได้เปรียบครับจากขึ้นมาเป็นรองเกือบ1เท่าตัวครับยกสุดท้ายครับ จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้คือมวยคู่ปัญหาหมดยกแล้ว ผู้ชมก็แม่รู้สึกเห็นกันคนละอย่างกับกรรมการกรรมการเลยเดือดร้อนครับถูกพักงาน2สัปดาห์ ชมกันต่อครับยกสุดท้ายครับกางเกงสีน้ำเงินได้เปรียบ5เท่าตัว แสนไกลก็ยังออกแข้งหมุนไปหมุนมาครับ ดันเอาไว้ สิงห์ดำก็ยันยันเอาละครับถีบวางแข้งไม่เข้าถีบหน้าขา แลกแข้งกันประปรายไม่มีอะไรครับอย่างนี้ไม่ได้แต้ม ดันเอาไว้ดันแล้วต้องยกขาครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เตะวางแข้งไม่เข้า ดันเอาไว้อีก ขวาไม่ได้วางแข้งไม่เข้าครับเอาละครับสาดไป2แข้งสิงห์ดำ แหมครูออสขยมขยมครับครูออสกองเชียร์กับหัวหน้าคณะและกองเชียร์ทั้งในตัวครับของแสนไกลกางเกงสีจาง ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมวางแข้งไม่เข้าอีกครับแม่ ยกบังเอาไว้ได้ สิงห์ดำเดินช้าสิครับแหมธรรมดาแกเดินเร็วแกได้เปรียบ ก็ยังไม่มีอะไรครับยกนี้ วางแข้งไม่เข้าครับต่างคนต่างบังเอาไว้เริ่มจะเกรงกันแล้วครับมวยนี่พอคะแนนคู่ขี้นี่นักมวยนี่ไม่กล้าออกอาวุธนะครับหนักไปทางเกมรับเกมบังครับ เจเชนบอกไม่ต้องเข้าครับบอกสิงห์ดำเอาแล้วครับบอกไม่ต้องเข้ามั่นใจว่าชนะแล้วครับ เตะกราดขู่เอาไว้ก็เคลียร์กันครับ เอาครับต่างคนต่างมั่นใจไม่เข้าครับนี่นะครับมวยถ้าต่างคนต่างมั่นใจว่าตัวเองชนะแน่นะครับก็จะเต้นสบตากันอยู่อย่างนี้ครับหมุนไปหมุนมาคอยระฆังหมดยกเท่านั้นครับ ไม่กล้าเข้าครับเพราะเข้าผลีผลามเกิดไปหลุด2ดอกแพ้เลยดิยุ่ง นี่ครับเต้นไปเต้นมาไม่เข้าครับไม่เข้าโดยไม่จำเป็นไถอีกแล้ว เอาครับโอ้โห2ดอกจิ้มหมัดเอาแล้วครับ ต่างคนต่างมั่นใจหมดยกพอดีครับ ว่าสิงห์ดำมั่นใจมากครับ มาขอโทษขอโพยครูออส มั่นใจเจเชนยิ้มแป้นจริงๆครับมั่นใจมาก กรรมการชัยวัฒน์รับใบคะแนนด้านสุดท้ายครับออกทางไหนครับ ออกเสมอครับแม่ แสนไกลก็พอยิ้มได้อยู่ ยิ้มครับแสนไกลมาแต่สิงห์ดำไม่ยิ้มครับ โมโหผมเสมอยังไงผมทำจะแบบนี้สิงห์ดำเข่าอ่อนครับว่าเซ็งเลยครับ